สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะคะ มื้อนี้อยู่ในป่ากับแอร์อีกแล้วนะคะฝนอาจจะตกนิดนึงนะคะ มากับชุดเดิมนะคะ เพราะว่าเป็นเสื้อกันฝนเนาะแล้วก็ มื้อนี้มีหมวกกันฝนมานำนะคะ ตอนแรกว่าจะบ่ถ่ายให้เพื่อนๆมึงแหละค่ะ แต่ว่าเห็นเห็ดหลายนะคะ ก็เลยว่า อยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะ อันนี้ เพิ่งเก็บไปห้านาทีแล้วค่ะเพื่อนๆห้านาที ที่นี่เห็นเห็ดอีกก็เลยว่าถ่ายดีกว่า เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆมึงนำนะคะ ไปมึงกันเลยค่ะว่า มื้อนี้แอดจะได้เฮ็ดหลายบ่ถ้าได้หลายมื้อนี้ถ้าได้เต็มเต็มตะกร้านี่จะเอาไปให้อัน อ่าพี่คนไทยนะคะ ที่เพิ่นอยู่อัน บ่ไกลกันแห้งนะคะ เพิ่นอันบ่ได้เข้าป่าเนาะเพิ่นอยากมาอยู่แต่ว่าเพิ่นหัน มาบ่ได้นะคะ เดี๋ยวแอดจะเก็บให้เพิ่นเนาะเดี๋ยวตามมามึงเลยค่ะ ป่าก็ ป่าเดิมนะคะ รถก็อยู่ตรงนั้นค่ะ เพื่อนๆเห็นบ่ รถก็อยู่ตรงนั้นไกลๆเลย เฮาก็เลี้ยวมาเลี้ยวมาเลี้ยวมานะคะ แอร์เห็นตอนนี้อยู่ประมาณ สามสี่ ดอกนะคะ มาพอดอกแรกเลย บ่แม่นดอกแรกอัน อันนี้เป็นดอกแรกที่ถ่ายคลิปเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนมือก่อน ใส่ถุงมือเก็บ ดอกแรกที่ถ่ายคลิป มือนี้มีแต่ดอกตะมุตะมิค่ะเพื่อนๆมึงติล่ะ มีแต่ดอกตะมุตะมิบ่เฒ่าเด้อมื้อนี้บ่ได้มาสองมื้อตอนแรกว่าสิมันอันมันสิอู้เฮ็ดสิเฒ่าก่อนบ่น้อนะคะ เพราะว่าอัน แอบปวดฟันนะคะ ปวดฟันแล้วก็ไปถอนฟันคุดมานะคะ กับแบบฝนตกนะคะสองมือที่ผ่านมา นี่ค่ะ เก็บไป เดี๋ยวไปตัดขาทีหลังเนาะ ถมถมไปขายาง เห็นอยู่ใส่อีกแล้วเฮ้ยแบบแบบ ไปยางไปค่ะทั้งผุน ทั้งผุนค่ะ มือนี้สีบอตื่นเต้นปันไหนเด้อนี่ค่ะเพื่อนๆว่าสิบอตื่นเต้นแล้วเด้อ นี่ เพื่อนๆทางขวามือแอร์ส่องไปค่ะ ตืดอีกสองดอกนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้มึง สองดอกสามดอก ซูมค่ะซูมให้ดู นี่ค่ะ เดี๋ยวมาจัดการดอกนี้ก่อนเนาะ มาเลยค่ะดอกนี้ มีแต่แบบตะมุตะมิ ตะมุตะมิ ตะมุตะมิ ไปค่ะ ไปต่อ โหดอกนี่ แบบกำลังเกิดงามๆเลยค่ะ โยกโยกโยกหมุน แฟนบอกมานะคะ ดอกยังไงคือเก่าค่ะหวบขาว แล้วก็บ่มีถากกินนะคะ มาจัดการดอกนี้ดู เหมือนอันดอกนั้นก็จะมี โยกโยกโยกหมุน นี่ค่ะ ตะมุตะมิ ตะมุตะมิ หันมาทางนี้ค่ะ ดอกน้อยๆนี่ก็เอาเพราะว่าอัน ตอนแรกดอกน้อยแอบ่เอาเนาะแอเอาอันยาถมไว้เนาะค่ะ มันตายค่ะเพื่อนๆแอเพิ่งไปเจอคลิปอันพี่คนที่เขาเคยมีประสบการณ์เขาบอกว่าถ้าเจอดอกน้อยก็เอาเลยคือถ้าเขาไปแตะต่องมาแล้วมันสีอันเน่าค่ะมันสีบัวใหญ่ เฮ็ดอันนี้นะคะ โอเคจุดนี้ก็ได้ทั้งหมด สี่ดอกนะคะ ชื่ออู้นี่ค่ะเดี๋ยวไปตัดขาที่หลังเนาะ ไปค่ะไปต่อ ยางอยู่บริเวณนี้แหละค่ะใกล้ๆนี่แหละค่ะดอกนึงนะคะยางมาบ่ไกลกัน หมุน ผม ไปค่ะ ไปเรื่อยๆ พอแล้วค่ะเพื่อนๆอีกดอกหนึ่ง เพิ่งเห็นดอกหนึ่งได้สองสองบ่บ่ดอกหนึ่ง ค่ะ อยู่บ่ไกลกันเลยเด้อค่ะ โอ้ยมื้อนี้มีแต่ดอกแบบ บ่มีดอกแก่เลยค่ะที่ดี ไปค่ะไปต่อมองหาต่อ อยู่บ่ไกลกันเลยข้างในกาวไปใส่อยู่ค่ะเพื่อนๆอาจจะต้องได้นั่งลงแล้วก็แนมเนาะ ยังได้อยู่ อันนี้ขายาว ขายาว แนมดูนั่งลงแล้วก็แนมก่อน ชุดกว่าสายตา แถวนี้ไม่มีโอเคไปต่อเพื่อนเดินเดินมาอันนี้เดินเข้ามาในลึกหน่อยนะคะ ก็จะเจอ หนึ่ง ข้างๆกันสอง ปลาหยาค่านะคะ ถม โอเคเดินต่อไป เพื่อน แอเจอ ไม่ได้มาแบบสองมือนะคะเถ่าบ่ล่ะมึงดิล่ะ แบบไง ดอกนี้ก็เดี๋ยวเช็คดู ได้ไหม อ่ะยังแข็งแข็ง ได้อยู่โอเค มันก็จัดการเลยนี่ค่ะ ดอกใหญ่ขากันใหญ่นะคะ นี่ค่ะเดินต่อ ยังวนเวียนอยู่แถวปุ่นค่ะเพื่อนๆอีกดอกหนึ่ง กำลังมองหาดอกอื่น โอ้ย เฒ่าแล้วบ่น้อมีห้อยกินยัง ยังได้อยู่นี่ค่ะ สวยงาม ไปค่ะเดินต่อ ค่ะเพื่อนๆแต่มันแก่แล้วเนาะ ก็ปล่อยไว้นะคะ นี่เดินมาแบบ <coughs> เดินออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวสิเก็บดอกนี้เป็นอัน ดอกสุดท้ายของคลิปนี้แล้วเด้อเดี๋ยวสิไปตัดขาเห็ดเลยเด้อค่ะ ได้หนึ่งตะได้เกือบเต็มตะกร้าพอดีนะคะ ขาใหญ่มากเพื่อนๆ ขาใหญ่มาก โยกโยกปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็หมุน เฮ้ย ขาใหญ่มาก ลืมถ่ายรูปจอยมือนี้ไม่มีรูปเห็ดเลย นะคะ ขาใหญ่แห้ง โอเค ปิดหลุมพรุ่งนี้เกิดโอ้ไม่ใช่ปีหน้าเกิดอีกนะลูก โอเค ไปค่ะไปตัดขาเห็ดกันค่ะที่นี่ เพื่อนอันนี้เป็นเห็ดที่เก็บได้มือนี้เนาะค่ะเกือบเต็มตะกร้าเนาะแต่ว่ามีแต่ดอกงามๆเนาะค่ะตอนแรกว่าจะให้อันพี่เพิ่นเนาะกะเอิญพี่เพิ่นมาเอาแต่ว่าพี่เพิ่นบอกว่าเอาให้ <laughs> ไว้กินนะคะเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวจะพาพี่เพิ่นมาเก็บอีกที่มือหลังเนาะ ค่ะเดี๋ยวที่นี้เรามาตัดขาเห็ดกันเลยนะคะ หามีดกันนะคะเพื่อนๆ มีดมีดมีด โอ้ยหามีดบ่เห็นเลย มีดอยู่ไสเนาะมีด ตัดอันนี้ก่อนเลย ค่ะเพื่อนๆ ยังมือใหม่อยู่เด้อค่ะ มันเปียกจักหน่อย ตักออกนี้ให้มึง โอ้ ขาวจั๊วะเลยค่ะ เอาดอกนี้ดีกว่า อันนี้เดี๋ยวสิอันเอาไปเฮ็ดอบไว้นะคะอบแล้วก็เอากลับเมืองไทยนะคะไปฝากเพื่อนๆอยู่เมืองไทยเนาะ นี่ค่ะ ฝนตกนะคะก็สิ เปียกชุ่มฉ่ำจักหน่อยนะคะ โอ้ฝนตก เดี๋ยวไปตัดอยู่บ้านต่อนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง The Air Channel หน่อยนะคะเก็บเห็ดมือใหม่นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ เอาดอกได้ชุดดอก ดอกนี้สวยงามค่ะ